สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official MV ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Jeff Satur นะครับกับเพลง Ride or Die ในที่สุดเนาะสิ่งที่เรารอคอยนะครับก็เกิดขึ้นนะทุกคนกับซิงเกิลใหม่ของ Jeff Satur เนาะนะครับซึ่ง ถ้านับจากซิงเกิลล่าสุดของน้องเนี่ยถ้าไม่รวมเพลงประกอบภาพยนตร์วิมานหนามเหมือนวิวาเนาะก็เกือบปีได้นะครับกับ Yellow Leaf เนาะ ใช่ไหมน่าจะเกือบปีอ่ะ เพราะว่าจำได้ว่าเพลงนั้นปล่อยเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วอันนี้ก็มกราก็เกือบปีเหมือนกันนะครับแล้ว ใดๆเลยสืบทราบมาว่าเพลงอันเนี้ยนะครับจะอยู่ใน EP อัลบั้มที่เป็นภาษาอังกฤษของน้องด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นน่าสนใจพอเห็นโปสเตอร์ปล่อยพอเห็น teaser คือแบบ แล้วก็ได้เหมือนจะได้น้องเบกกี้นะครับมาร่วมแสดง MV ด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู MV กันก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชมตัว Official MV เพลงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Jeff Satur นะครับก็เดี๋ยวทางนี้ก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปทุกคนเข้าไปจิ้มลิงก์เข้าไปดู MV กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเจฟกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปดู reaction กันนะครับก็ขอกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official MV นะครับเพลง Ride or Die จาก Jeff Satur กันเลยดีกว่าครับ โดนพันธนาการ
All the lights flashing by, got no brakes now. 'Cause I'm feeling alive, 'cause you're here now. We're a beautiful mess in the city, and you so damn pretty, yeah, you so damn pretty.
จับเท็จเหรอ
If I'm closing my eyes out on the highway, take the wheel and I'll go anywhere. You know I go anywhere with you. I feel it, I feel on overdrive.
โอ้โห
I feel it, I feel we about to dive.
โอ้ยกรุ๊ปดีอ่ะ
Better down, your love is alright.
Full speed, we ride or we die. I feel it, I
โอ้ยกุ๊กดีกุ๊กดีขนลุกเลย
feel it, I feel the burning tide. Head down, your love is
เดี๋ยวก็ดู MV แล้วกันเนาะขอ enjoy กับเพลงก่อนนะ
or we die. You're the pulse, you're controlling my system.
โอ้ยกรุ๊ป ดีอ่ะ
You're the stars that fall like diamonds in the distance. You're the light, you're the night, you're my goddess. That's the way I want it, just the way I want it. If I'm closing my eyes out on the highway, take the wheel and I go anywhere.
เป็นเพชรยอดมงกุฎ เหรอ
You know I go anywhere with you. I feel it, I feel on overdrive.
ชอบมากเลยอะ
I feel it, I feel we about to dive. Better down, your love is alright. Full speed, we ride or we die.
อือหือ
I feel it, I feel on overdrive. I feel it, I feel the burning tide. Better down, your love is alright. Full speed, we ride or we die.
We Light or We Die เพลงดีมาก We are or We Die อือหือสุดดีอ่ะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official MV นะครับซิงเกิลใหม่จาก Jeff Satur นะครับกับ Ride or Die นะครับทุกคนโห <laughs> ดีมากดีมากปรบมือปรบมือดังๆ <laughs> โหเราเชื่อเลยว่า EP อัลบั้มนี้ของน้องนะซึ่งจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้น้องก็น่าจะมีแฟนคลับอินเตอร์เยอะอยู่แล้วนะอันนี้คือจะทำให้แบบว่าน้องมีแฟนคลับอินเตอร์เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะๆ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 เลยทุกคนเพลงดีติดหูแล้ว groove ดีทำนองอะไรคือดีอ่ะชอบเลยอ่ะ <laughs> ชอบเลยคือต้องฟังแต่เพลงเลยอ่ะเอาดีๆรอบแรกที่เปิด MV คืออ่ะขอฟังเพลงไปก่อนรอบหนึ่งเพราะเพลงดีจริงๆเพลงด้วย groove ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสียงร้องแล้วก็เนื้อเพลงเนาะรวมถึงจังหวะต่างๆอะไรของเนี้ยคือแบบมันชวนให้โยกตามอะไรอย่างนี้เนาะนะครับเพราะยังไงใดๆรู้เลยว่า MV ของ Jeff Satur ไม่สามารถดูรอบเดียวแล้วจะรู้เรื่อง แล้วเนี่ยหลังจากที่แบบว่าฟัง เพลงจบปุ๊บก็ไปวนดู MV อีก ประมาณ2รอบก็ยัง แอบไม่เข้าใจอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ น่าจะเข้าใจประมาณหนึ่งแต่ก็อันนี้คือเป็นความสนุกของการดู MV ของเจฟ เพราะว่าพอเดี๋ยวเราทำ React ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยเรา ไขข้อข้องใจต่างๆนานา <laughs> เนอะคือในส่วนของเพลงดีแต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องของเพลง ต่อหรือจะคุยเรื่องเพลงกันก่อนคุยเรื่องเพลงต่อก็ได้นะครับก็เพลงนี้นะฮะอย่างที่รู้แหละว่าเป็น ซิงเกิลนะครับ จาก EP อัลบั้มภาษาอังกฤษของน้องนะครับแล้วก็ เท่ ดูลึกลับคือเป็นสไตล์ของน้องเลยอ่ะเป็น สไตล์ของน้องซึ่งแต่ด้วยดนตรีเนี่ยอาจจะแบบมีความแปลกใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นสไตล์ที่แบบว่า สนุกสนานซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสนุกสนานแล้วแต่อันนี้จะแบบว่าดูเหมือน เป็น เจฟในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เหมือนจะแอบโตขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วย แนวดนตรีที่แบบใหม่ๆเนาะแล้วก็เหมือนจะร่วมงานกับทีมโปรดิวเซอร์ที่เป็นศิลปินระดับโลกด้วยนะครับอย่างแม็กมาตินเนาะทุกคนแล้วก็ เพลง Ride or Die นะครับเป็นเพลงที่ เจฟเองก็มีส่วนร่วมในการเขียนเพลงร่วมกับศิลปินต่างชาติอีกหลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น KIDDO นะครับเอาเฉพาะที่เราอ่านชื่อเขาออกนะแล้วก็รวมถึงได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ชาวสวีเดนด้วยนะครับอย่าง Hampus Lindvall นะครับแล้วก็ คนนี้เขาก็ทำเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปิน ชื่อดังนะครับที่เรารู้จักก็คือจะเป็นซาร่าลสันนะครับแล้วก็ เพลงนี้ที่ยังร่วมแต่งก็ยังมีคน นั้นด้วย <laughs> คนนั้นคือคนที่เคยช่วย กันแต่งเพลงเหมือนวิวากับเจฟนะครับที่ชื่อ Pluviophile นะครับ Pluviophile <laughs> คนที่ใช้นามปากกา Pluviophile นะครับก็ได้ร่วมแต่งเพลงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน เพลงนี้ก็ ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมดูรู้สึกว่าฟังแล้วมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้แบบว่ารู้สึกว่า จิตใจมันพลุ่งพล่านนะทุกคนด้วยจังหวะดนตรีแหละแล้วก็เข้มข้นหนักแน่นแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ ดิสโก้นิดหน่อยเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะฟังปะ เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีนะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นดิสโก้แต่มันเป็นดิสโก้ที่แบบว่าเข้มข้นที่มันแบบว่า มันหนักๆประมาณนั้นนะครับสำหรับเนื้อเพลงเพลงนี้นะครับเขาก็คงจะเปรียบ ความรักก็เหมือนกับการขับรถนั่นแหละนะครับกับว่าสมมติถ้าเราแบบว่า บิดเต็ม speed เหยียบคันเร่งเต็ม speed เนี่ยถ้าเราขับ ไปแบบขับเอาไม่อยู่อ่ะ นะครับถ้าขับอยู่ก็โอเครอดแต่ถ้าขับไม่อยู่ก็ได้จ้ะ <laughs> ก็คือตุยนะจ๊ะแล้วก็นะครับในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับเขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า I'm closing my eyes นะครับ out on the highway เนาะ letting shadows guide the way นะครับก็คือฉันหลับตาลงบนทางหลวงแหละแล้วก็ปล่อยให้แบบ เงาเป็นตัวนำทางก็คือเธอขับรถแบบหลับตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็ would you take the ride with me นะครับคุณจะร่วมเดินทางไปกับฉันไหมนะครับแล้วก็สำหรับใน MV เพลงนี้ผู้ร่วมเดินทางของเขาก็คือ ได้น้องเบกกี้เนาะมาร่วมแสดงนะครับทุกคนซึ่งจับใจความ ของ MV ได้ประมาณหนึ่ง <laughs> ประมาณว่าเหมือนเหตุการณ์อันเนี้ย เกิดขึ้นมา2ครั้ง ครั้งแรกก็คือเป็นเหมือนย้อนยุคหน่อยย้อนยุคซึ่งเขาก็เคยโดนทรยศไปทีหนึ่งแล้วเหมือนกับว่าตัวของเจฟเองเนี่ยเขาก็มียศถาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแล้วก็มีมงกุฎ แต่ใดๆคือมงกุฎเขาอะน่าจะมีเพชรที่มันแบบมีค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเบกกี้เนาะ แล้วก็สุดก็โดนฆ่าแหละเพื่อจะชิงเพชรตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ตัดมาที่ ต้น MV ใช่ไหมต้น MV ก็คือเหมือนเขาก็จับตัวเจฟมาเพื่อที่จะแบบ เค้นเอาว่าไอ้ตัวเพชรเนี้ยอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ ไปเอาเพชรด้วยกัน ไปขโมยเพชรด้วยกันโดยที่ตัวของผู้หญิงอ่ะก็ยังคงหลอกเหมือนเดิมหลอกว่าโอเคฉันหลงไหลคลั่งไคล้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ความสวยแหละซึ่งสวยมาก <laughs> ซึ่งสวยมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคของเบกกี้ในลุคของโบราณกับเบกกี้ในลุคของปัจจุบันซึ่งเป็นเหมือนสายลับสองหน้าหรือหลายหน้าก็ไม่รู้นะครับก็หลอกให้เขารักและให้เขาพาไปเอาเพชรนั่นแหละนะครับก็ด้วยความสามารถก็สามารถเอาเพชรออกมาได้แล้วก็โดนหักหลังเหมือนเดิม <laughs> ก็โดนหักหลังเหมือนเดิมก็ด้วยวิธีการเดิมด้วยนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าเบกกี้ก็ได้เพชรไปอันนั้นอันนี้คือที่เราจับใจความได้หลังจากที่ดูมา3รอบนะครับทุกคนก็มีใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับแต่ใดๆเลยคือ MV ก็สวยมากด้วย เป็นสไตล์ของ เจฟเนาะนะครับเป็นสไตล์ของเจฟเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรคือต้องแบบต้องมานะครับแล้วดู MV เพลงนี้แล้วเรานึกถึง Happy Ending เลยอะ <laughs> นึกถึงซีรีส์เขาด้วยเลยอะนะครับแล้วก็เบกกี้มาเล่นอันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับฉากหนึ่งที่เราชอบมากเลยฉากที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วตัวของก็มี กลุ่มแก๊งตามมาแล้วเบกกี้ก็ สอนอยู่ก็คือแบบ ก็จะต้องหันหน้าไปข้างหน้าเพื่อที่จะ save เพื่อที่จะแบบไปยิงคนข้างหน้าอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหคิวบูโคตรจะดี <laughs> ภาพสวยแล้วก็เพลงเพราะเพลงด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะสเกลเนาะสเกลเพลงกับสเกล MV อ่ะคือมันส่งเสริมกันทำให้แบบว่าเรารู้สึกเร้าใจแล้วมันก็ตื่นเต้นนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นผลงาน ชิ้นใหม่ของเจฟที่แบบ ดีดีมากๆ <laughs> มันดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้เนาะเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ นะครับขออนุญาตปรบมือให้อีกทีหนึ่ง <laughs> ภูมิใจกับตัวเจฟเนาะที่แบบว่าได้แบบมีผลงานดีๆที่แบบ มันดีจริงๆอ่ะแล้วเราก็เชื่อว่าหลังจากที่พอเราทำ React ตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งดู React ของคนอื่นๆนะทุกคนก็จะพูดกันเป็นเสียงเดียวว่ามันดีมากๆนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากให้การสนับสนุน Jeff Satur ด้วยนะครับสำหรับ MV เพลงนี้ทุกคนไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของ Jeff Satur เลยนะครับเดี๋ยวทางนี้ก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับในส่วนของรายละเอียดคลิปนี้นะครับทุกคนจิ้มลิงก์เข้าไปกดไลค์นะครับไปดูวนๆนะครับไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเจฟกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงของเจฟในเพลงต่อๆไปกันด้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวก็จากการนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ